นี่จ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้น้ำล้างครกต้มไปก่อนเนาะ ยายพินจะพาทำต้มเค็มนะจ๊ะ ต้มเค็มปลาตะเพียนจ้ะช่วงนี้ปลาตะเพียนที่ลพบุรีเยอะมากเลย อันนี้คืออะไรกะปิ พริกไทย กะปิพริกไทยหัวหอมแดงจ้ะใส่ลงไป น้ำตาลปึกใส่ลงไป แตงกวา นี่จ้ะแตงกวาใส่ลงไป น้ำมันเดือดแล้วนะน้ำมันเดือดแล้วนะ น้ำตาลปึกแตงกวากะปิน้ำล้างครกนะกะปิกระชาไอ้กะปิ พริกไทยหัวหอมแดงใส่ลงไปเนี่ยโขกโขกแล้วก็ใส่ลงไป เห็นไหมเราต้องใส่แตงกวาลงไปก่อนนะถ้าเราใส่แตงกวาทีหลังมันจะกระด้างจ้ะ ใส่แตงกวาลงไปก่อนแล้วถึงใส่น้ำมะขามเปียกนะ แล้วอันนี้ปลาตะเพียนทอดเนี่ยจ้ะ ปลาตะเพียนทอดก็ได้บางคนเขาก็ไม่ทอดนะเขาต้มทั้งเกล็ดเลยนะแต่ว่ายายพินว่าก้างมันเยอะไงก็เลยทอดก่อนใส่ลงไป บางสูตรเขาต้มทั้งเกล็ดเลยนะปลาตะเพียนน่ะโอ้โห แป๊บหนึ่ง นี่จ้ะ พอเดือดปุ๊บแตงกวาสุกนะมะขามเปียกใส่ลงไป ชิมเปรี้ยวหวานเค็มนะเปรี้ยวหวานเค็มจ้ะ ชิมชิมรสก่อน เพราะว่าเราจะเอาเปรี้ยวจากมะขามหวานจากน้ำตาลแล้วก็เค็มจากกะปิจ้ะ ใส่ชูรสก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะเพราะเราใส่น้ำตาลลงไปแล้ว โอ้ยเปรี้ยวแต่ไม่หวานเค็มเค็มขาดเค็มขาดเค็มเติมเกลือลงไปหน่อย เพราะว่าน้ำปลาเราไม่ต้องใส่มากหรอกเพราะว่าเราใส่อันนี้ไปแล้วกะปิจ้ะ เค็มแล้วเปรี้ยวแล้วขอ เปรี้ยวพอไหม มันน่ากินมากเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า จี๊ดแล้วนะเอานิดสิชอบเปรี้ยวๆอ่ะไม่เป็นไรชอบซดน้ำเปรี้ยวๆใส่อย่างละหมดเลยเนาะน้ำตาลอีกนิดนึงน้ำตาลปึกอีกนิดนึง นี่จ้ะน้ำตาลปี๊บใส่ลงไป แค่นี้แหละเสร็จแล้ว รอน้ำเดือด แต่เขาบอกว่ามันหอมนะ แล้วอันนี้ เขาใส่แต่ต้นหอมนะแต่ยายพินใส่ขิงด้วยจ้ะเพื่อเป็นการเจริญอาหารเนาะช่วงนี้ไอจ้ะไอ ยายพินก็เลยใส่ขิงลงไปด้วย ใส่ขิงซอยไขว่ๆอ่ะ ตามสูตรเขาไม่ใส่ขิงไขว่นะจ๊ะขิงไขว่ไม่ใส่ปลาตะเพียนนี่เขาก็จะต้มทั้งก้างทั้งเกล็ดจ้ะ คือว่าฟักไส้แล้วต้มเลยแต่ว่ายายพินว่ามันไอ้นี่ไง มันกัดมันก้างไอเนี่ยก้างมันมันมีก้างเยอะแต่ถ้าเราทอซอดก่อนแบบนี้มันจะน่ากินมากเห็นไหม คือได้แล้วแค่เนี้ย อือหือ คือสุดยอดมา เรียบร้อย ปุ๊บ ผิดสูตรโบราณหน่อยนึงตรงที่ว่าใส่ขิงธรรมดาเขาไม่ใส่นะแต่ยายพินใส่จ้ะ เพราะว่าชอบจ้ะ แค่นี้แหละจ้ะ ตักใส่ชาม ขอรอน้ำเดือดนิดนะ รอน้ำเดือดนิดโอ้โหมันหอมมากนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า กินตัวเล็กๆก่อนเนาะเอาตัวใหญ่เก็บไว้กินตอนเย็นเนาะกินตัวเล็กก่อนเนาะ นี่นะพ่อจ๋าแม่จ๋า ถ้าถ้าเราใส่แตงใส่มะขามไปเลยทีแรกอะแตงกวามันจะกระด้างกระด้างจ้ะเราต้องรอให้แตงกวาสุกก่อนแล้วถึงใส่น้ำมะขามเปียกลงไป อืม มันคือสุดยอด ต้มส้มสูตรยายพินนะมันผิดสูตรหน่อยนะ แต่มันสูตรใครก็สูตรใครเนาะ สูตรไม่ซ้ำเพราะเราจำไม่ได้ว่าเราใส่อะไรมั่งแต่คนโบราณเขาไม่ทอดจ้ะ แต่เราชอบทอดเนาะ พ่อจ๋าแม่จ๋าหอมมาก นี่จ้ะ ดูน้ำเดือดหุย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  เรียบร้อย น่ากินมากขอเวลากินข้าวก่อนนะจ๊ะ เขาบอกว่ามันสุดยอดมาก ขอเวลากินข้าวก่อนนะจ๊ะ